สวัสดีครับอยู่กับช่อง MKK Mini Bike Rider กับผมช่างหมายนะครับคลิปนี้ช่างหมายก็จะพาท่านผู้ชมมา ฟังเสียงมินิไบค์นะครับ ว่า สตาร์ทคันที่2นะครับ บิดกุญแจครับสตาร์ท ครับคลิปนี้ช่างหมายก็จะพาท่านผู้ชมมา ฟังเสียงมินิไบค์นะครับ สองคันที่ เคยรีวิวไปก่อนนะครับคันฝั่งนี้เป็นคันของช่างหมายครับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับเป็น ของลูกค้าที่จะเตรียมส่งนะครับ แต่มันมีสิ่งแตกต่างกันนะครับก็คือ ท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียตัวแรกนะครับ คันนี้คันของช่างหมายครับก็จะเป็น ออกด้านข้างนะครับ ออกด้านข้างนะครับลอดใต้ข้างล่างมานะครับแล้วก็มาออกด้านข้างนะครับส่วนคันของลูกค้านะครับ ก็ จะออกด้านท้ายนะครับก็จะลอด ใต้เบาะมาก็ออกด้านท้ายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาฟังเสียงกันนะครับโดย ท่อทั้งสองคันนะครับช่างหมายได้ถอด จุกลดเสียงออกทั้งสองคันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของเสียงกันนะครับว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงโดยเราจะให้คะแนนว่า ท่อแบบไหนนะครับถูกใจวัยรุ่นมากกว่ากันนะครับโดยเราจะมีทีมงานวัยรุ่นนะครับวันนี้ นะครับนี่อยู่ข้างหลังครับ มีกี่คนมี4คนนะครับรวมช่างแคนด้วยนะครับมี4คน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า4คนนี้นะครับเขาจะชอบ เสียงคันไหนมากกว่ากัน
คันไหนครับ
สตาร์ทคันแรกก่อนนะครับสตาร์ททิ้งไปเลยนะครับทั้ง2คัน อันนี้คันของช่างหมายเองนะครับ โอเคครับคันแรกนะครับสตาร์ทแล้ว ปล่อยทิ้งไว้นะครับ โอเคคันที่2ว่า สตาร์ทคันที่2นะครับ บิดกุญแจครับสตาร์ท โอเคนะครับ เดี๋ยวลองบิดนะครับลองบิดบึ้มบึ้ม ลองเบิ้ลลองเบิ้ลลองเบิ้ล เดี๋ยวนะโอเคครับเดี๋ยวให้วัยรุ่นเดินฟังใกล้ๆครับ
เอาดิ
อันนี้คืออนาคตของชาตินะครับ โอ้ฝนก็กำลังจะตกนะครับ โอเคครับ
ยางมาแม่มึงยางมาแม่
ท่านผู้ชมคิดว่าวัยรุ่นชอบเสียงคันไหนมากกว่ากันนะครับ โอเค
อยาก
ลมกำลังจะมานะครับ อ้าวโอเคดับเครื่องครับทีนี้
ตาผม
โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เหลือแค่3คนนะครับ อันนี้เราก็มีวัยรุ่นอยู่ด้วยกัน3คนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวัยรุ่น จะเลือก ฝั่งด้าน ซ้ายมือ หรือว่าฝั่งด้านขวามือนะครับ จะถามวัยรุ่นนะครับแล้วก็ให้วัยรุ่นชี้นะครับว่า ชอบเสียงของคันไหนนะครับระหว่างคันฝั่งซ้ายมือนะครับคือฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวามือของผมเองนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 3นะครับแล้วก็เอามือชี้เลยครับ1 2 3อ๋อ ฝั่งนี้นะครับชอบ ทำไมถึงชอบครับ
เพราะว่าเสียงมันเงียบครับ
เสียงมันเงียบ
ครับ
โอ้วัยรุ่นเขาชอบเสียงเงียบครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ชอบเสียง หนวกหูชาวบ้านละ โอเคนะครับเราก็ได้ ดูแล้วนะครับว่าวัยรุ่นแถวบ้านช่างหมายนะครับเขาชอบ เสียงคันไหนนะครับก็คือชอบเสียงคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้อาจจะมีคนชอบอยู่นะครับก็ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับชอบเสียงคันไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันมานะครับระหว่าง2คันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับช่างหมายและวัยรุ่น แถวช็อปช่างหมายนะครับลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ